ก่อนชมอย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
อ่ะเดี๋ยวจะพาไปดูที่จังหวัดสมุทรสงครามนะครับท่านผู้ชมครับเขาก็มีประเพณีนะฮะการกินเจที่นี่นะครับมีการเตรียมความพร้อมอะไรต่อมีอะไรต่างๆนี่เขาเรียกว่า
โอ้โฮ เอกลักษณ์เลยนะ
สำเภา สำเภาเทพเรือสำเภาเทพนะครับ
อืม
ที่เรียกว่าใหญ่ที่สุดของจังหวัดสมุทรสงครามนะครับ ขนาดเนี่ยสร้างขึ้นมาเกือบสามเมตรยาวสิบเมตรสูงประมาณหกเมตรนะครับใช้งบเนี่ยสร้างเรือสำเภาเนี่ยประมาณ สองแสน บาทนะครับเพื่อให้ชาวไทยแล้วก็ชาวไทยเชื้อสายจีนร่วมพิธีถือศีลกินเจ กราบไหว้แล้วก็ส่งเทพเจ้า นะครับกลับสู่สวงสวรรค์คือเขาจะส่งเทพเจ้ากลับเนี่ยวันที่ยี่สิบสามตุลาคมคุณรัชนีตอนห้าทุ่มแล้วเขาก็จะถวายเครื่องเอ้ยจะเผาเครื่องถวายเทพเจ้าแล้วก็เรือ
อืม
ในคลองแม่กลอง
ค่ะ
นะครับ ไม่ใช่เผาเรืออย่างเดียวนะ เผาของต่างๆด้วย รวมแล้วแล้วมูลค่าที่เขาบอกว่าจะต้องเผาไปเนี่ยประมาณสักล้านหนึ่ง
อ๋อ อืม โอ้โฮ
เออ
แต่ว่าเป็นความเชื่อเนาะ
วันที่ยี่สิบสาม
อืม
ตุลาคมครับตอนห้าทุ่มเขาจะเผาเรือสำเภาอันนี้เพิ่งจะสร้างนะครับแต่ว่าผมพูดให้เหลือว่าเขาเขาสร้างขึ้นมาเพื่อ
เผา
ให้ เตรียมของบูชาเทพเจ้า แล้วก็เผาเพื่อบูชาเทพเจ้าไป
อืมอือ ๆ ๆๆ
วันที่ส่งเทพเจ้ากลับนั่นแหละ
ค่ะ เอ๊ะ ดิฉันนั่งจ้องอยู่
อ่า
เขามีเลขหัวเรือหรือยังคะ?
เอาปกติเขาจะมีเหรอเลขหัวเรือ
มีค่ะปีที่แล้วเนี่ย
อ่ะจริงเหรอ
เต็ม ๆ เลยค่ะ
เหรอ
ปีที่แล้วนะ
เออ
เออ เต็ม ๆ เลย
เขายังไม่ได้ใส่มั้งมีแต่ภาษาจีนเนี่ยเป็นตัวเลขไหมเนี่ย
นั่นน่ะสิ มีไหมคะบก.คะดิฉันมาจ้องอยู่เนี่ยยังมองไม่เห็นเลย
ผมว่ายังไม่มีหรอกครับ ผมว่าใกล้ๆงานอ่ะเขาถึงจะมีเลข
<chuckles> อันนี้ยังไม่เห็นหัวเรือเลยนะเนี่ย
ใช่ป่ะ เออใกล้ๆงานใกล้ๆงาน
หัว หัวฝั่งนี้ไหม?
นี่อ้าวเดี๋ยวไปฟังประธานศาลเจ้านาจาไทจื้อเอี้ยกวงนะครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมทีวีทุกท่านนะครับ ปีนี้ก็เวียนมาบรรจบครบรอบ ประเพณีถือศีลกินเจ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ศาลเจ้านาจา ตำบลบ้านปก อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรสงคราม นะครับ ระหว่างวันที่ สิบสี่ ตุลาคมถึง ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่จะถึงนี้นะครับ วันนี้ก็จะมาบอกว่า เชิญชวนทุกท่านนะครับ ที่ ร่วมบุญร่วมกุศลทานเจนะครับ ในปีนี้ก็ขอเชิญชวนมาที่ศาลเจ้านาจาสาไทจียกง จังหวัดสมุทรสงครามนะครับ ของเราก็จะมีสร้างเรือสำเภาอีกนะครับ ทุกๆปี ปีนี้ก็ใหญ่อลังการเหมือนเดิมนะครับ ก็ ทางด้านหลังเก๋งนะครับ เรือสำเภาทองคำอันนี้ เราก็สร้างเก๋งจีน ปีนี้ก็จะเปิด ตามมุมต่างๆนะครับ แล้วก็จะติดม่าน ให้ดูสวยงามนะครับ เพื่อที่จะให้ เป็นแสงสว่าง แล้วก็ยังมีเต็งลัง รอบมาบนเก๋งจีนอีกนะครับ เพื่อจะแสงสว่างเพื่อที่จะ นำพาเจอิ่วที่มากราบไหว้บูชาในปีนี้จะได้เดินทางไปไหนนามาไหนทำมาหากินจะได้เจริญรุ่งเรืองมีความสว่างไสวตลอดกาลนะครับ แล้วก็ยังมีอีกนะครับว่า ด้านท้ายเรือยังมีหนังสือจีน ปีนี้เราเขียนตัวหก ตัวหกก็คือบุญวาสนานะครับ ท่านใดที่มากราบไหว้บูชาขิวอ้วงหุบโจ้ในปีนี้ก็จะมีบุญวาสนาทำอะไรก็เจริญรุ่งเรือง ตามที่เราต้องการมาขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ณ ศาลเจ้านาจาซาไทจือยกงของเราได้นะครับ ใบเรือนี้เราก็จะมีเขียนว่า ชัยเต็งปู้กุยนะครับชัยเต็งปู้กุยก็คือก็ขอให้มี ความแสงสว่างมีโชคมีลาภนะครับ แล้วก็ยังมีหนังสือจีนอีกว่า ทำอะไรก็ขอให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี หนังสือจีนมีหลายอย่างนะครับ แล้วก็ยังเขียนว่ากิ๋วอ้วงป๋อจุง กิ๋วอ้วงป๋อจุงก็คือ เทพเจ้ากิ๋วอ้วงป๋อจุงก็คือเรือทองคำนะครับ ก็คือเรือสำเภาทองคำนั่นเองนะครับ ก็ใครมากราบไหว้ที่ศาลเจ้านาจาซาไทจือยกงเรา แล้วก็จะมีความสุขความเจริญคิดสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกๆประการครับ ก็ขอเชิญชวนนะครับที่ศาลเจ้านาจาซาไทจือยกงในปีนี้นะครับ ก็หนึ่งมื้อทานเจหมื่นชีวิตรอดตาย ขอเชิญชวนนะครับ ขอบพระคุณครับ
ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดติดตาม กด subscribe เพื่อติดตามข่าวสารใหม่ๆนะครับ